สบายดีพี่น้องวันนี้เราก็จะพามาหาเลาะ ทับดอกกระเจียว ทอนเอาพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตกุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้เราก็จะพาไปหาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวนี่แหละ แจ้ไห่แจ้นาเขาเองแหละพี่น้องมื่อนี้ก็ลมหนาวหนาว หลังจากกาเฮ็ดกับน้องแพรวมาเนาะก็จะพามาหาดอกกระเจียวบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ แต่ก็มันก็เริ่มออกเลยพี่น้อง หน้าก็มีแต่ซิวเนาะ ทบแหล่ทบดำหนาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาเจอดอกกระเจียวแล้วเนาะพี่น้องดอกกระเจียวแดงโอ้ย ดอกน้อยแท้เนาะนี่ งามอยู่แต่ว่าดอกให้น้อยหนึ่งเนาะ ไปนี่แหละพี่น้องแค่เจไห่เจนาเองแหละ ชับไปเนาะ ตอนนี้เราก็มาเจอเลยเนาะพี่น้อง ดอกกระเจียวแดง สวยจังเลย ก็ได้สองเนาะ เจอด้วยพี่น้องนี่ กำลัง กำลังผลิตอยู่เนาะกำลังออก อ่อนมันเนาะตัวนี้เนาะ หัวมัน ผมไว้ ไปต่อพี่น้อง บักมุมมันเห็นยังเนาะ เห็นยังงม เออบักมุมเห็นหนูแน่นอนเลย เห็นหนูป่ะ เออเออ ปัดหูแล้ว ไม่มีอะไรเลย เจอเลยได้พี่น้องนี่เนาะดอกกระเจียว มันกำลังปลูอยู่เนาะ ดอกกระเจียวแดง นี่พี่น้อง เจอเลยได้พี่น้องนี่ เจียวแดง ยังมันออกจากบ่อเนาะ เปิดเบิ่ง ดูพี่น้อง เจียวแดงน้องกำลังเริ่มออก เด็กสมุนก็มานำ ตลอดเลยนะ พี่น้อง กำลัง กำลังเริ่มออก หน่อน้อยมันทันได้เป็นดอก เด้อพี่น้อง ดอกกระเจียว กำลังน้อยๆอยู่โอ้ย กำลังเริ่มป่ง ตอนนี้ก็เจออีกแล้วนะพี่น้องนี่ แถวขั้นไห่ขั้นหน้าเขาเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวแดง สีแดงแรงวิทย์ นี่สวยจังเลย ถึงเฮ้ยจะเห็นดอกหนึ่งเนาะ พวกใครก็หาพี่น้องนี่ไปดูสิได้นี่ เขาขี่หามาเลย หมากเสียมข่อยก็ได้โอ้ย ซาด จักหน่อยรุดจักหน่อยรุดตอนนี้เขาก็มาเจอแล้วพี่น้อง แต่มันบ่ได้เป็นดอกเนาะพี่น้อง นี่คือดอกกระเจียว เราต้องปอกอันนี้ออกถึงจะเห็นเนาะดอกกระเจียวแดงมันหมักห่อ เดี๋ยวพี่น้อง อ่อนๆเลย นี่ นี่ แบบนี้นะกินแซ่บพี่น้องเลย เจียวแดง สวยงาม เจอเลยเนาะพี่น้อง ดอกกระเจียวแดง มันจะเป็นซ่ออยู่ในนี้เนาะพี่น้องนี่ ดอกมันจะอยู่ทางในเนาะเราจะถอดเปลือกมันออกจะมีแต่ดอกกระเจียวแดงทางในมันจะอ่อนๆเลยเนาะ ตอนนี้เราก็เจอเนาะพี่น้อง นี่ดอกกระเจียวแดงเนาะ มันกำลังพ่น นี่เด้พี่น้อง หน้าตา แดงอ่องตอง สวยเลย ตอนนี้ก็มาเจอแล้วพี่น้อง นี่ สองดอก ดอกกระเจียวเด้อพี่น้องมันแม่นลำต้นมันเด้อ แต่ว่ามันท่านได้ขึ้นมาเนาะมันอัน ยังอ่อนอยู่แหละว่าง่ายๆยังน้อยอยู่นี่พี่น้อง นี่ เห็นเบิดนี่เนาะ เราต้องแกะเอาเนาะพี่น้อง ยังทันขึ้นมา นี่ดิ น้อยหนึ่งตัวนี้แห้งน้อย โฮ้ยดอกกระเจียวน้อยอะไร ตอนนี้ก็ มาพลอยเนาะพี่น้อง ตัวนี้คือว่า มันขึ้นมาจากบ่อเรียบร้อยเนาะตัวเนี้ย ขึ้นมาจากบ่อเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ เจอแล้วพี่น้องตัวนี้ขึ้นจากบ่อแล้วเนาะ สีชมพูอ่องตั้งเลย นี่ สวยจังเนาะพี่น้องนี่ก็มาพออีกแล้วนะพี่น้อง ดอกกระเจียวรุ่นจิ๋ว เจียวแดงเริ่มแล้วเริ่มออกลายแล้ว ตอนนี้ก็มาพอดอกกระเจียวขาวนะพี่น้อง คันดอกกระเจียวขาวแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยเนาะ เจอดอกกระเจียวขาวนะพี่น้อง ดอกกระเจียวขาว แดงก็กินขาวกินเนาะบ้านเขาเนาะกินเบิดทองเลย เด้พี่น้อง ไปตื่มโตอยู่เทียงเนาะ ลายเติบพอต้มแล้วเด้ พี่น้องเห็นน้ำบน เห็นแล้วนี่ จิ๊บเนี่ย ดอกกระเจียวเห็นแล้วพี่น้อง มันบ่ทันได้บานเด้อนี่พี่น้อง มันดอกใหญ่เนาะ เจอแล้วเนาะพี่น้อง ถอนนรดตัวนี้เนาะนี่ ดอกกระเจียวขาวงามๆเลยตัวนี้นะ ผลลงเหม็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยตายแล้วนอนอันนี้ สักหน่อยลงสักหน่อยลงอยู่ ยับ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 อยู่ เลาะเมื่อแล้วมันนี่ เมื่อนาเมื่อเฮือนผมแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมิดแล้วเนาะ มันหนาวพร้อมแล้ว ฝนตกบัดนี่แล้วก็ แดดนี่เฮ็ดก็สิออกอีกแล้วนี่ มึงนะ ป่า เดี๋ยวสิเมื่อรวมกันเฮือนพุ่นเนาะอยู่ เที่ยงหน้าพุ่นนะดอกกระเจียวก็ได้ ไปรวมกันอยู่ มันก็เริ่มออกแล้วพี่น้องดอกกระเจียวแดงกำลังเริ่มเนาะ เฮ็ดกะยุบแล้ว เฮ็ดเผึ่งเฮ็ดหยังกะยุบแล้วเนาะ บางบ่อนก็กำลังออก แต่ว่าบ้านเขาออกก่อนก็ยุบก่อน ออกก่อนเบิดก่อน ประมาณนี้ เห็ดปวกบ่ออกจักเถื่อ ภาพสั่นก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้อง เลาะข้างแจ้หน้าเมื่อก่อน ข่อยสิบ่ได้เอามากินดอก ไฟให้แม่เพิ่นต้มกินกับ แจ่วกับหยัง ตอนนี้ก็มาหอดเถียงแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อแล้วเป็นกับน้องแพรว อืม หัวเต็มตาราง เต็มตารางเถียงเลย ชนถม ว้าว ว้าว หนาวเต้ กำอยู่ในตารางเลย เนาะ เดี๋ยวขึ้นเทิงเถียงเนาะ ตอนนี้ก็มาหอดเทียงแล้วเนาะพี่น้อง ดอกกระเจียวค่ะ ได้สำนี้เนาะ โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้อง